สวัสดีครับน้องๆครับพบกับพี่กอล์ฟ We by the Brain อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเนื้อหาของเรขาคณิตกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับโจทย์ในวันนี้บอกให้เลยว่าไม่ใช่โจทย์ธรรมดามันเป็นข้อสอบเข้า MWIT หรือเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ในรอบที่ 2 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันคือข้อสอบเก่ารอบ 2 นั่นเองนะครับมาดูซิว่ามันไม่ธรรมดายังไงบอกให้เลยว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ยาวมากนะครับตัวโจทย์ค่อนข้างสั้นๆแต่มุมมองไม่ธรรมดาหรือวิธีการทำก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมาดูกันดีกว่าว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับเขาบอกว่าจากโจทย์เนี่ยกำหนดสามเหลี่ยม ABC มาให้รูปหนึ่งนะครับกำหนดรูปมาให้ข้างล่างด้วยนะบอกมุมมา2มุมฮะคือมุม ABC เป็น15องศารูปให้ชัดเลย ABC คือมุมเล็กๆตัวนี้15องศานะครับและมุม BAC BAC คือฝั่งนี้บ้าง BAC ตัวนี้30องศาครับบอกมุมซ้ายมุมขวา15กับ30เรียบร้อยแล้วบอกว่า D dog เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางด้าน AB เจ้า D dog ตัวนี้นะอยู่กึ่งกลางด้าน AB นะครับจากนั้นลากเส้นตรง CD ฮะลาก CD มาปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วให้น้องหาผลต่าง ผลต่างของใครผลต่างของมุม ACD ฮะ ACD คือมุมนี้ ก็มุมทางขวานะครับกับใครกับ DCB DCB ก็คือมุมทางซ้าย ก็คือถามว่าผลต่างของ2มุมซ้ายขวาตัวนี้ต่างกันอยู่กี่องศานั่นเองเห็นไหมโจทย์ค่อนข้างสั้นๆนะครับข้อมูลก็ให้มาพอสมควรเรียบร้อยแล้วอยากได้ผลต่างของ2มุมยอดตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับเรามาเริ่มดูกันซิว่าเฮ้ยเราจะทำไงกับมันได้บ้าง เริ่มต้นมีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมาอย่างเงี้ยแบนๆเลยเพราะมุมที่ฐานเล็กมากๆคือ15กับ30และ D dog เป็นจุดกึ่งกลางเห็นไหมฮะแล้วถามว่าไอ้มุมยอดที่ถูกแบ่ง2มุมเนี้ยต่างกันอยู่เท่าไหร่ ถ้าน้องไล่เติมมุมมันแทบจะเติมอะไรไม่ได้เลยอะนะครับเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ สมมุติว่าเอ๊ะเราเริ่มอะไรไม่ถูก เราก็เริ่มสมมุติก่อนก็ได้นะครับสมมติว่าไอ้สองมุมเนี้ยที่โจทย์ถามนี่นะซึ่งเราไม่รู้ว่ากี่องศาพี่สมมติว่ามุมทางขวาเป็น x ก็แล้วกันนะมุมนี้กลาง x ก็ได้ มุมนี้กลาง y นะครับก็คือโจทย์กำลังอยากได้ว่า x กับ y เนี่ยต่างกันเท่าไหร่ก็คือ x ลบ y อะว่ามีค่าเท่าไหร่ถูกไหมครับ ที่หลายคนบอกเอ๊ะมันจะเริ่มไงดีนะไล่มุมไงก็ไล่ไม่เจอแน่ข้อนี้ค่อนข้างแสบสันเหมือนกันน้องต้องเริ่มจากการสังเกตก่อนว่ามันมีข้อมูลนึงเนี่ยที่โจทย์ให้มาแต่เรายังไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยก็คือเขาบอกว่า D dog เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางนะ เห็นไหม D dog เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางด้าน AB นึกภาพนะ AB เหมือนเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้วมี D dog เนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดตรงกลาง พอมองอย่างนี้ปุ๊บแม่คิดถึงอะไรบ้างไหม มันมีเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้วมีจุดตรงกลางจุดหนึ่งอะคิดถึงไม่ว่าจะเอาเรื่องไหนมาช่วยมันได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือวงกลมไงถูกไหมครับน้องก็จะมองเหมือนกับ AB เนี่ยเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง เห็นไหมครับแล้วก็ให้ D dog เป็นจุดศูนย์กลางขั้นที่1ของโจทย์ข้อนี้ถ้าจะทำให้หลุดนะครับมองแบบเมื่อกี้มอง D dog เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็สร้างครึ่งวงกลมครอบก่อนเลย บางคนโอ้เกี่ยวกับวงกลมด้วยเนี่ยสร้างไปเลยครับครึ่งวงกลม โดยให้ AB เนี่ยเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางไปเลยนะครับพี่สร้างให้แล้วนะปึ๊บออกมาก็ได้รูปประมาณรูปนี้ พี่ก็สร้างรอเลยครึ่งวงกลมปั๊บ ปึ๊บ ขออภัยอาจจะเบี้ยวเล็กน้อยเนี่ยสร้างครึ่งวงกลมออกมาสร้างเสร็จยังไงต่อล่ะครับทุกคนพอสร้างครึ่งวงกลมเสร็จน้องก็ต่อด้าน AC ตัวนี้เนี่ยต่อแนวนี้ออกไปปึ๊บนะฮะ ต่อแนวนี้ออกไปก่อนตึ๊ดนะแล้วก็จากจุด B ต่อขึ้นไปให้ชนกันนะครับภาพที่ได้จะประมาณภาพนี้ฮะขออนุญาตนะครับต่อด้าน AC ตัวนี้ออกไปนะ ก็ได้แนวประมาณเส้นนี้ ประมาณเส้นนี้ ต่อไปก่อนนะครับขออภัยอาจจะเอียงๆนิดนึงแล้วก็ไปชนขอบของวงกลมตรงไหนลากกลับมาที่ B ครับปึ๊บนี่ลากกลับมาที่ B ตัวนี้ตึ๊ด เนี่ยต่อแนวนี้ไปนะแล้วก็ลากตัดกลับมาที่ B สมมติจุดที่มันอยู่บนครึ่งวงกลมตัวนี้พี่เรียกมันว่าจุด E ด้วย นี่คือรูปที่เราสร้างเพิ่มนะครับแน่นอนมุม E ตัวนี้กลางกี่องศาแน่ๆครับทุกคน90แน่ๆเพราะมันเป็นมุมในครึ่งวงกลมถูกป่ะงั้นพี่ก๊อฟขอใส่ก่อนนะมุม E ตัวนี้ต้องกลาง90องศาแน่ๆปึ๊บเรียบร้อยนะครับผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือพอน้องมองสามเหลี่ยมรูปใหญ่ AEB แบบนี้สามเหลี่ยมมุมฉากแน่ๆถูกไหมครับฝั่งนี้30ฝั่งนี้โทษมุมยอด90นะตรงนี้ก็ต้องเป็น60ถูกป่ะครับเพราะมุมนี้เราได้แล้วก็คือ45เห็นไหมครับพี่ก็ทยอยเติมได้นะมุมนี้คือ45องศา และแน่นอนมุม C ฝั่งนี้ก็ต้อง45ด้วยจริงไหมเพราะมุมยอดฉากไปแล้วอะใช่ป่ะแล้วก็เติมมุมนี้แล้ว45แม่แต่ก็ยังไม่ได้ x กับ y อยู่ดี เกือบละอีกนิดนึงนะครับลากอีกเส้นหนึ่งฮะลาก DE ดูให้ดีนะครับพี่ก๊อฟลากเส้น DE อีกเส้นหนึ่ง นะคะเปลี่ยนสีนิดนึงนี่ลาก DE อีกเส้นหนึ่งครับปึ๊บมาด้านนี้ ปึ๊บ เบี้ยวเล็กน้อยลาก DE มานิดนึงตืด น้องจะเห็นอะไรบ้างพอเราลาก DE ออกมาปุ๊บทุกคนจะเห็นเลยว่าตอนนี้มุมเนี้ย60แล้วถูกไหมครับ DB ก็คือรัศมีวงกลม DE ก็คือรัศมีวงกลมจริงๆ DA ก็คือรัศมีวงกลมด้วยผลที่ตามมาก็คือDB เมื่อกี้ที่พี่บอกเห็นไหม DA ทางขวาด้วยแล้วก็ DE เนี่ยต้องยาวเท่ากันหมดแน่ถูกไหมครับเพราะมันคือรัศมีวงกลม ถูกป่ะงั้นแสดงว่าสามเหลี่ยม BED ตัวนี้ก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะ2ด้านนี้เท่ากัน จริงไหมคะแล้วมุมที่ฐานตัวนี้60มุมนี้ก็ต้องเป็น60ด้วยเช่นกัน พี่ก็เติมได้นะมุมนี้ก็เป็น60องศา นะครับแอบเติมมุมข้างๆก่อนก็ได้มุมนี้ก็คือ30องศาเพราะเราแบ่งจาก90องศามา ถูกไหมครับแต่พอมุมที่ฐานเป็น60กับ60น้องจึงเห็นเลยว่ามันไม่ใช่หน้าจั่วธรรมดามันกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถูกป่ะ BDE ตัวนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้าน BE ก็ยังเท่ากับเขาด้วย จริงไหมแล้วมุมนี้ก็กลาง60องศาเช่นกัน เนี่ยเราเติมไล่ไปเรื่อยๆได้นะเห็นไหมครับ แล้วพอน้องเนี่ยมุมนี้60 60 60กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกคนเห็นด้าน BE กับ EC เมื่อกี้ไหมเขียวๆตัวนี้เห็นไหมครับเนื่องจากมุม2มุมนี้45เท่ากันจริงป่ะครับงั้นแสดงว่า2ด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากันด้วยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมฉาก ใช่ป่ะงั้นแสดงว่า EC ตัวนี้ก็ยาวเป็นรัศมีเท่ากับเขาด้วย ถูกไหมยาวเท่ากับรัศมีเหมือนกันด้วยเพราะมันเท่ากับด้าน BE เห็นไหมคะผลที่ตามมาก็คือโอ้ด้านเท่ากันเพียบเลยฮะมีด้าน D B D E นะครับ B E E C แล้วก็ D A ด้วย แต่น้องจะเห็นเลยว่าสามเหลี่ยมตรงนี้เราเริ่มใช้งานมาได้ละสามเหลี่ยม DEC ตัวนี้เห็นป่ะ มันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกทีหนึ่ง เห็นไหมจากผลลัพธ์เมื่อกี้พอด้าน EC กับ ED เท่ากัน2คู่นี้เห็นไหมครับตัว2ด้านนี้เท่ากันเห็นไหมก็กลายเป็นหน้าจั่วที่มีมุมยอด30เห็นป่ะถ้ามุมยอดเป็น30มุมที่ฐาน2มุมนี้เราหาได้แน่ๆจริงไหมมุมยอด30มุมภายในสามเหลี่ยมคือ180หักไป30ก็เหลือ150แบ่งคนละครึ่งก็เอาไปคนละ75จริงไหมเพราะมุมนี้75สองมุมนี้รวมกันก็ต้องเป็น75ด้วยถูกไหมครับแต่ข้างบนสีเขียวเอาไปละ45งั้น y ตัวนี้หลุดละครับพี่น้องไอ้เจ้า y ตัวนี้ก็ต้องเหลือเท่าไหร่แน่ๆ y ตัวนี้ก็ต้องเหลือ30องศาแน่ๆจริงไหมแล้วถ้า y เป็น30ทุกคน3มุมนี้รวมกันต้องเป็น180เพราะเป็นมุมตรงพอดีแน่ๆถูกไหมครับเพราะ x ที่เหลือก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับเป็น105นั่นเองได้แล้วครับทั้ง x ทั้ง y เห็นไหมสั้นๆพอเราได้ x และ y เสร็จก็ตอบได้แล้วครับทุกคนนี่ตอบตอบได้เลยข้างล่าง ปึ๊บ ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ x ลบ y นั่นเองใช่ปะก็ถามผลต่างก็คือให้เอา105แล้วก็ลบออกด้วย30ถูกไหมเลขที่ออกสุดท้ายก็จะเหลือ75องศานั่นเองบิงโกนะคะ จบเลยเรียบร้อยเพราะข้อนี้ก็จะตอบ75องศา ก็จบเพียงเท่านี้เห็นไหมครับมันก็จะทำแบบไม่ยาวเท่าไหร่สำหรับข้อสอบข้อนี้เห็นป่ะแต่มันเป็นข้อสอบที่มองค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะน้องจะต้องเริ่มจากการสร้างครึ่งวงกลมครอบแล้วก็ต่อด้านออกไปและใช้ความรู้เรื่องวงกลมมาช่วยอีกนิดนึงก็จะสามารถหาผลต่างของ x กับ y ตัวนี้ได้นะครับนี่คือข้อสอบ MWIT รอบ 2 ในอดีตนะครับก็ให้น้องๆนำไปฝึกฝนด้วยตัวเองต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปเรื่องเรขาคณิตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ